สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะพามาชม นะครับการต่อ เสียงแหลม นะครับ โดยใช้ C จากพัดลมเก่าๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น tweeter เป็นเสียงแหลมนะครับของ P Audio นะครับ ก็จะใช้นี่นะครับ พัดลมเก่าๆเดี๋ยวเราจะแกะ cap start ของ C ของพัดลมนะครับ นี่ครับพัดลม C ตัวนี้นะครับ นี่ครับ C ของพัดลมนะครับ แกะเอา C พัดลมมาใส่ ก็จะลองดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ เราได้ตัว C ตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัดเลยครับ เราจะใช้แค่ C นะครับ C ตัวนี้ค่า 1.5 ไมโครนะครับ เป็น C ของพัดลม ฮาตาริ 16 นิ้วนะครับ เดี๋ยวก็ ตอนนี้เราก็จะมาเชื่อมนะครับ ต่อสายเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ลองเสียงกันนะครับ ขั้วสายนะครับเราก็ต่อ ใช้ C นะครับต่ออนุกรมกับสายนะครับ ข้างหนึ่งของสายไฟนะครับก็ต่อตรงเข้าไปเลยนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เอา C นะครับเข้า กับ ตัว tweeter ตัวดอกลำโพงนะครับ แล้วก็เอามาเข้ากับ สายไฟอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้กระแสมันไหลผ่านตัว C ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเส้นหนึ่งเข้าด้านนี้นะครับC นี้เราก็เชื่อมเข้าไปข้างหนึ่งนะครับก็เหลืออีกข้างหนึ่งเราก็มาต่อสายอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับเราก็เชื่อมเลยครับเสร็จแล้วเราก็จะพันผ้าเทปนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อสายที่เครื่องขยายเสียงกันเลยนะครับ ก็สายบวกสายลบก็ต่อเข้าดำแดงนะครับ ปกตินะครับ เสร็จแล้วก็จะลองเปิดเสียงกันดูเลยนะครับ เปิดสวิตช์ power เลยครับ